เลย อร่อยที่เกิน ลูกนั่งสิ เราชอบกับ ไม่รู้จักความโสดกระปิดกระปอย ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์ ว่าเราเป็นคนขี้ตู่ใช่ไหม ไม่รู้เลย เหนื่อย อากาศเป็นน้องสายน้องเส้นกันดนเก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เจอกันพี่ไผ่ อะไร แกว่า
สะใจจริงๆเลย
เฮ้ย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 นี่พวกแกทำอะไรอ่ะ
อย่ายุ่งนะ
มายุ่งได้ไงก็นี่มันรถของผม
อ๋อโผล่หัวมาสักทีออกมาก็ดีละรีบขยับรถสิยะเนี่ยมันที่จอดรถของฉัน
เดี๋ยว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 เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าผมจอดที่นี่มาตั้งนานแล้ว
ตลกแล้วนี่มันที่จอดรถของฉัน ฉันจองไว้แล้ว
เออ
เมื่อคืนฉันก็จอดตรงนี้
จริงด้วยอย่ามาพูดมั่วนะถ้าเป็นที่จอดรถของเธอจริงอะเมื่อคืนอะฉันก็ต้องเห็นสิ
คิดเองไอ้ เคน ทำเองไหม
ผมจอดที่นี่มาหลายเดือนแล้วผมแค่มาอยู่ที่นี่2-3 วันเพราะผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัด พวกคุณต่างหากไม่เข้าใจผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ
ไม่ได้จอด2-3 วันก็ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดของฉันเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดมาหมาแบบนี้วะ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณเข้าใจไหมบ้านคุณอยู่ที่ไหนก็ไปจอดที่นั่นสิวะ
เอ้าพี่ขึ้นมากับพี่อะ
ฟองเดียวไม่พอใช่ไหม อย่างนี้จับทั้งแผงเลย
ดีพี่
เฮ้ย
ให้พี่โอมร้องคนเดียว
อะไรของเธอเนี่ย
ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่บ้านฉัน พวกคุณสามคนอะไม่มีสิทธิ์ทั้งนั้น นี่มันริมรั้วบ้านฉัน มันเป็นที่ของฉัน ไม่ใช่ที่ของพวกคุณ พวกคุณไม่อายกันบ้างหรือไง มาทะเลาะกันหน้าบ้านคนอื่นอะแย่งที่ที่ไม่ใช่ของพวกคุณด้วยซ้ำ มีปัญญาซื้อรถอะก็ช่วยมีปัญญาสร้างที่จอดรถของตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่มาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาด้วยความเห็นแก่ตัวของพวกคุณอะ นี่ แล้วถ้ายังมาทะเลาะกันหรือมาสร้างความเดือดร้อนที่บ้านฉันอีก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกคุณ ฉันน่ะถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วค่ะ อย่าให้ฉันต้องเอาไปประจานในโซเชียลนะคะ สมัยเนี้ยกรรมติดจรวด 4G นะคะคุณ
เออ
ฝากไว้ก่อนเถอะวะ
ไม่รับฝาก แล้วถ้าจะมาทำอันธพาลแถวนี้ ก็คิดดีๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะ ว่าฉันอะมีหลักฐาน
ทีมไปหาที่จอดที่อื่นก็ได้วะไอ้ขี้งก
ไปเลยชิว
เธอทำให้ฉันเสียใจ
นิสัยไม่ดี เห็นกับตัวเล่
อืม จิ้ม ซัมเมอร์บอย ขอให้